กลับมารับชมคนค้นโลกอีกเช่นเคยนะครับ คนค้นโลกคลิปนี้พาไปดูเรื่องของเทือกเขาคอง แนวเขาที่ปรากฏอยู่ในแผนที่แอฟริกานานเกือบหนึ่งศตวรรษ แต่ไม่มีอยู่จริงครับ ยอดเขาสูงหลายแห่งของเทือกเขาคองสูงเสียดฟ้า และหลายคนเล่าว่ายอดเขาเหล่านี้มีหิมะปกคลุมอยู่เกือบตลอดปี เทือกเขาอันโดดเด่นนี้ปรากฏอยู่บนแผนที่แอฟริกาตะวันตกในศตวรรษที่ สิบเก้า เกือบทุกฉบับ เหมือนกับอุปสรรคที่ไม่มีใครข้ามไปได้ มันขวางกั้นและเปลี่ยนทางเดินของแม่น้ำหลายสาย แต่เทือกเขาซึ่งอยู่ในจินตนาการของนักเดินทางจากโลกตะวันตกมานานหลายสิบปีนี้ไม่เคยปรากฏว่ามีอยู่จริง ผีของการทำแผนที่ ไซมอน กาฟิล นักข่าวและผู้เขียนหนังสือเรื่อง On the Map ที่ว่าด้วยความสัมพันธ์ระหว่างแผนที่และมุมมองต่อโลกของผู้คนในสังคมต่างๆ กล่าวว่าเทือกเขาในตำนานแห่งนี้คือผีในประวัติศาสตร์ของการทำแผนที่ เทือกเขาคองได้รับการพูดถึงเป็นครั้งแรกในโลกตะวันตก โดยมุงโกพาร์ค นักสำรวจชาวสกอต ซึ่งเดินทางเข้าไปในเซเนกัลและมาลี ระหว่างปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด เพื่อสำรวจหาแหล่งกำเนิดของแม่น้ำไนเจอร์ เรื่องราวการเดินทางของเขาได้รับการตีพิมพ์ในกรุงลอนดอนในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า โดยมีเจมส์ เรเนล นักวาดแผนที่ชาวอังกฤษ วาดภาพประกอบใส่ไว้ในภาคผนวก ภาพนี้เผยให้เห็นเทือกเขาคองทอดตัวข้ามแอฟริกาตะวันตกไปตามเส้นขนานที่ สิบ ละติจูด สิบ องศาเหนือเส้นศูนย์สูตร เทือกเขานี้ได้รับการตั้งชื่อตามเมืองคอง เมืองหลวงของอาณาจักรคอง หรือที่รู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งว่าว่าทารา มีศูนย์กลางอยู่ในไอวอริโคสต์และพื้นที่โดยรอบบูกินาฟาโซในปัจจุบัน ภาพลวงตาหรือแต่งเรื่องขึ้น เป็นเรื่องยากที่จะหาข้อสรุปว่าพาร์คเชื่อว่าเขาเห็นเทือกเขานั้นจริงๆ หรือว่าเขาแต่งเรื่องขึ้น โทมัส บัสเซส ศาสตราจารย์กิตติคุณมหาวิทยาลัยอิลลินอยส์ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิศาสตร์แอฟริกาตะวันตกกล่าวว่าเขาอาจจะเห็นภาพลวงตาหรือบางทีอาจจะเป็นกลุ่มเมฆที่ดูเหมือนเทือกเขา จากนั้นเขาได้ถามนักเดินทางและพ่อค้าว่ามีเทือกเขาอยู่ในทิศทางนั้นหรือไม่ แล้วพวกเขาก็ตอบว่ามี ศาสตราจารย์บัสเซสบอกกับ บี บี ซี ว่าแต่เรื่องนี้มีอะไรมากกว่าเพียงแค่ความสับสน ทฤษฎีเกี่ยวกับเทือกเขาคองมีการศึกษาให้เข้าใจในบริบทที่กว้างเกี่ยวกับการถกเถียงกันทางทฤษฎีเรื่องเส้นทางการไหลของแม่น้ำไนเจอร์ ซึ่งเป็นหนึ่งในเรื่องราวลี้ลับที่สุดสำหรับนักภูมิศาสตร์ที่ศึกษาแอฟริกาตะวันตกในขณะนั้น เขาเชื่อว่าการเกิดขึ้นมาของเทือกเขาคองน่าจะมาจากเจมส์เรเนลมีทฤษฎีที่ขัดแย้งกันหลายทฤษฎีและการวาดแผนที่เทือกเขาคองของเรเนลก็เกี่ยวข้องกับข้อสันนิษฐานของเขาเอง เอลโดราโดของแอฟริกาตะวันตกเรนเนลหนึ่งในนักภูมิศาสตร์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในยุคสมัยของเขาเชื่อว่าแม่น้ำไนเจอร์ไหลไปทางทิศตะวันออกจากมหาสมุทรแอตแลนติกลงสู่ทวีปแอฟริกาจากนั้นก็ระเหยกลายเป็นสามเหลี่ยมปากแม่น้ำในแผ่นดินการมีอยู่ของเทือกเขาคองสอดคล้องกับแนวคิดของเขาว่าอุปสรรคอันยิ่งใหญ่ที่ไม่มีใครอาจเอาชนะได้ที่ทำให้แม่น้ำไนเจอร์ไม่สามารถไหลไปทางทิศใต้เพื่อไปลงอ่าวเบนินได้ซึ่งในความเป็นจริงแล้วแม่น้ำสายนี้ไหลไปที่นั่นภาพวาดประกอบของเรเนลมีอิทธิพลอย่างมากเทือกเขาคองปรากฏบนแผนที่แอฟริกาเกือบทุกฉบับตลอดศตวรรษที่ สิบเก้า โดยมีรูปร่างและการทอดตัวที่แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับจินตนาการของนักวาดแผนที่แต่ละคนในแผนที่บางฉบับเทือกเขานี้ทอดข้ามทวีปแอฟริกาทั้งทวีปจากตะวันตกสู่ตะวันออกเหมือนเป็นกำแพงกั้นระหว่างทะเลทรายซาฮาราและแอฟริกากลางมีการพรรณนาถึงเทือกเขานี้อีกหลายอย่างทั้งการมีสีออกสีน้ำเงินและสูงเสียดฟ้าน่าเกรงขามบริเวณไหล่เขาที่ลาดชันมีความแห้งแล้งมากแต่อุดมไปด้วยทองคำ ชาวยุโรปบางส่วนเชื่อว่าเทือกเขานี้เป็นเหมือนเอลโดราโดของแอฟริกาตะวันตกแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่โลหะมีค่าของอาณาจักรอาชันติหรือกานาในปัจจุบัน จากนั้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า หลุยส์ กุสตาฟ บิงเกอร์ เจ้าหน้าที่และนักสำรวจชาวฝรั่งเศสได้รายงานการเดินทางไปตามแนวแม่น้ำไนเจอร์ของเขา เขารายงานข่าวให้กับสมาคมภูมิศาสตร์ปารีสว่าเทือกเขาคองไม่มีอยู่จริง จากนั้นเทือกเขานี้ก็หายไปในทันที มหัศจรรย์ไม่ต่างไปจากตอนที่มันถูกทำให้ปรากฏขึ้น สังคมสร้างขึ้นมา แต่ที่มากไปกว่าเกร็ดทางประวัติศาสตร์ ศาสตราจารย์บาสเซสเล่าว่าเทือกเขาคองในตำนานเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าแม้แต่แผนที่ซึ่งเราเชื่อว่ามีความเป็นภววิสัย ก็ยังถูกสร้างขึ้นมาจากอคติส่วนตัวและมุมมองที่มีต่อโลกของแต่ละคน ตามที่เขาเขียนไว้ในบทความชิ้นหนึ่งร่วมกับฟิลิป ดับเบิลยู พอร์เตอร์ ศาสตราจารย์กิตติคุณที่วิทยาลัยศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยมินเนโซตาว่าเหนือสิ่งอื่นใด แผนที่คือการสร้างขึ้นมาของสังคมจากคนที่มีบริบททางประวัติศาสตร์ของตัวเองโดยเฉพาะ ช่วงก่อนศตวรรษที่ สิบแปด เขากล่าวว่าแผนที่แสดงลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่อยู่ในจินตนาการและมีความอัศจรรย์พันลึกทุกประเภท ยกตัวอย่างในสมัยศตวรรษที่ สิบหก นักวาดแผนที่นามว่าออทิเลียส บรรยายว่าต้นกำเนิดของแม่น้ำไนล์มาจากทะเลสาบสองแห่งในแอฟริกาใต้ ศาสตราจารย์บาสเซสตั้งข้อสังเกตเพิ่มเติมว่ากรณีเทือกเขาคองมีความพิเศษตรงที่มันปรากฏอยู่ในแผนที่ต่างๆตลอดช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งเป็นช่วงที่ถือว่ามีความเป็นวิทยาศาสตร์แล้ว ชื่อเสียงของเรนเนลและสายสัมพันธ์ที่มีกับสำนักพิมพ์ในยุโรปหลายแห่งทำให้เรื่องเล่าขานนี้ถูกเผยแพร่ต่อกันไปโดยไม่มีใครโต้แย้งแต่การปฏิเสธว่าเทือกเขาคองไม่มีอยู่จริงอย่างเป็นทางการของบิงเกอร์ก็มีผลประโยชน์ทางการเมืองแอบแฝงอยู่การไม่มีอยู่ของเทือกเขานี้เป็นการสนับสนุนนโยบายแผ่ขยายอาณาเขตเข้าไปในแอฟริกาตะวันตกของฝรั่งเศสแรงปรารถนาอาณานิคมในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า สำหรับรัฐบาลยุโรปหลายประเทศแล้วแผนที่ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องที่นำมาซึ่งการถกเถียงกันทางภูมิศาสตร์เท่านั้นแต่ยังเป็นสิ่งที่แสดงถึงแรงปรารถนาในการล่าอาณานิคมไว้ด้วย แผนที่ทางการเมืองในศตวรรษที่ สิบเก้า ถูกนำมาใช้เสริมภูมิศาสตร์ทางกายภาพเรื่องนี้อธิบายได้จากความแตกต่างระหว่างแผนที่ของโปรตุเกสฝรั่งเศสและอังกฤษแผนที่ไม่ใช่เพียงแค่อธิบายถึงดินแดนต่างๆเท่านั้นแต่ประเทศเหล่านี้กำลังอ้างกรรมสิทธิ์เหนือดินแดนต่างๆศาสตราจารย์บาสเซสกล่าวแผนที่เหล่านี้ยังนำมาซึ่งข้อถกเถียงเกี่ยวกับโลกด้วย ศาสตราจารย์บาสเซสกล่าวว่าบทเรียนที่ได้มาจากกรณีเทือกเขาคองคือเราต้องเป็นนักอ่านแผนที่ที่รู้จักคิดวิเคราะห์เราต้องถามตัวเองด้วยคำถามต่างๆว่าแผนที่เหล่านั้นถูกสร้างขึ้นมาในบริบทใดและทำไมพวกมันถึงถูกออกแบบมาเช่นนั้นหาไม่แล้วคุณก็จะไม่มีทางเข้าใจแผนที่นี่คือคำตอบของเทือกเขาคองแนวเขาที่ปรากฏอยู่ในแผนที่แอฟริกานานเกือบหนึ่งศตวรรษแต่ไม่มีอยู่จริงครับขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ บี บี ซี ดอท คอม ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ